สวัสดีครับ คลิปนี้ tutor ในซีรีส์นี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ Industrial Engineering นะครับ จะเริ่มจากหัวข้อยอดฮิตก่อนเลยนะครับ ก็คือ Lean นั่นเอง เนื้อหาเนี่ยนะครับ ผมได้มีโอกาสทำร่วมกับหัวหน้าของผมนะครับ หัวหน้าคนเก่าคือท่านผอ.จิตรพงศ์นะครับ ที่สถาบันมาร่า ก็ได้เอาไปสอนนะครับ ที่เทคนิคชลบุรี ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เพื่อเราจะได้ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็มีทีมงานที่ได้ร่วมทำสไลด์ตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ คำถามแรกที่ต้องถามก่อนนะครับ ใครรู้จัก Lean บ้างนะ Lean คืออะไร Lean คืออะไร เรามาทำ pre-test ก่อนดีกว่า เพื่อจะวัดว่าคุณรู้ว่า Lean คืออะไรดีแค่ไหนนะครับ สแกนเข้าไปได้นะ ลองทำดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแชร์ เราอาจจะทำคลิปเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ลองว่างๆลองไปทำแล้วกัน Lean คืออะไรหลายคนเคยได้ยิน เอ้ย มันคือการกินอาหารหรือเปล่า เป็นการแบบ หรือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบพวกวิ่งผอมตัววิ่งตัวผอมๆเนี่ยเขาเรียกว่าพวก lean หรือเปล่า นักกีฬาแบบ lean อย่างนี้ใช่หรือเปล่านะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าใช่นะ เพราะว่ามันคือมีที่มาเหมือนกันนะ lean คือ การทำให้ผอมมาแหละ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากการทำงานจากชีวิตของคุณนะครับ อันนี้คือความหมายของเรื่อง lean นี่ lean เนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้ เจาะจงประยุกต์ใช้ได้เฉพาะในวิศวกรรมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน หรือว่าเรื่องการทำงานก็สามารถเอาเรื่อง lean เนี่ยไปประยุกต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับตัว หน้าตัวเองก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะบังสไลด์หรือเปล่านะ ไม่เป็นไรลองดูนะครับ lean คือการกำจัดความสูญเปล่าใช่ไหม หรือว่าการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด โดยปราศจากความสูญเปล่านะครับ ความสูญเปล่าในที่นี้ก็คือเรียกว่า waste นั่นเอง waste ในเรื่องของ lean จะมีอยู่ 8 ประเภทนะครับ หลายคนอาจจะคุ้น 7 waste เนอะก็คือมี 7 ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีเพิ่มมาแล้ว มี 8 มี 9 อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เราจะสรุปให้ฟัง 8 ประเภทแล้วกันนะครับ ดูตามรูปไอคอนก่อนเนาะ ไม่รู้เราเดาได้ไหม <laughs> ว่าอะไรคืออะไรนะครับ ไปนะครับ อันแรกนะครับ waiting นะครับ การรอคอย ความสูญเสียที่เกิดจากการที่เราต้องรอคอยอะไรบางอย่าง เช่น พนักงานแพ็คของใช่ไหม เขาจะต้องรออะไร เขาต้องรอไอ้แผนกแรก คือเอาของเดินจากจุด A มาส่งที่จุดเขาอย่างเงี้ย รอ 2-3 นาที อันนี้ก็คือการที่เขาต้องเสียเวลาเนาะ เสียโอกาส ถ้าเกิดเขาไม่ต้องรอเลยเนี่ย เขามีของทำตลอด มันก็ทำให้งานของเขาเสร็จได้เร็วขึ้นเนาะ อันนี้ชัดเจน waiting นะครับ เป็นความสูญเสียที่เราจะต้องกำจัดออกนะครับ ต่อไป overproduction นะครับ การผลิตที่มากเกินจำเป็นนะครับ เช่น เราผลิตของเนี่ย อะไรล่ะผลิต รถยนต์ออกมามากเกินแล้วไม่มีคนซื้อไม่มีอะไรแบบโอ้ยรถแบบ overstock เงี้ยทำไงก็มันก็เป็น cost ที่เราแบกรับต้นทุนเอาไว้ แล้วก็ทำให้เราเรียกได้ว่าเสียกำไรนั่นเอง เสียในเรื่องของ วัตถุดิบ หรือว่าแม้กระทั่งแบบแรงด้วยนะ แรงที่เราลงไปถ้ามัน over มากเกินจำเป็นเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สูญเสีย นะครับ ต่อไป อันนี้คือ rework นะครับ rework คือการแก้ไขงาน อันนี้ชัดเจนหลายคนเป็นคือทำแล้วเนี่ย มันผิดนะครับ ต้องมา rework มาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นกำลังกลึงงานบางอย่างอยู่กำลัง เชื่อมงานแล้วมันแบบเชื่อมเสียนะครับ ผ่านไปแล้วก็คิวจะเขาเรียกว่าอะไรส่งไปที่ QC แล้วไม่ผ่านก็ต้องกลับมาแก้ใหม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ waste ในการ rework นะครับ เสียเวลาแน่นอน ตัว M motion คือการเคลื่อนไหว หลายคนงงเฮ้ยเคลื่อนไหวมัน สูญเปล่ายังไงเนาะคือถ้าเราเคลื่อนไหวมากเกินไปเนี่ย มันก็คือเขาเรียกว่ามันเสียทั้งเวลาแล้วมันอาจจะ ไม่ถูกกับเรื่องของ economic เรื่องของเขาเรียกอะไรสรีรวิทยาอะไรต่างๆด้วยนะครับ เช่นเราต้องเนี่ยอย่างในรูปนะครับที่คนเนี่ยต้องเดินไปหยิบของที่จุด A แล้วไปวางจุด B เดินกลับไปจุด A แล้วไปจุด C แบบนี้ครับคือการ ที่สูญเปล่าในเรื่องของ motion นะครับการเคลื่อนไหว ต่อไป processing อันนี้จริงๆต้องใช้คำว่า over processing นะ ก็คือ การสูญเสีย ในเรื่องของขั้นตอนที่มากเกินจำเป็นนะครับ หรือว่า จริงๆมันมี 2 ประเภทนะสองแบบ over processing แบบแรกคืออ่ะขั้นตอนมากเกิน เช่นอะไรเนี่ย เช่นเนี่ยต้อง เอากว่าจะทำเสร็จต้องมีขั้นตอนเยอะเนี่ย กว่าจะเก็บห้องให้สะอาดต้องมานั่งจัดเรียงหนังสือให้เป็นหมวดหมู่ เก็บไปที่ตู้ชั้นนี้ชั้นนี้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งคือ เราผลิตของดีเกินไปอันนี้ก็เป็น over processing เหมือนกัน เช่น เขาบอกเฮ้ยคุณผลิตน้ำมันมาสิแบบเอาแค่มีสารปนเปื้อนไม่เกิน 10%เราก็รับได้แล้ว แต่คุณผลิตโอ้โหตั้งใจผลิตมาก ใช้พลังงานเพื่อจะ เหลือสารปนเปื้อนแค่แบบไม่ถึง 1%แบบนี้ อันนี้ก็คือ over processing นะครับ ก็คือสุดท้ายก็ขายได้ราคาเท่ากันอย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องลงแรงลงพลังงานไป เพื่อสิ่งที่มากเกินจำเป็น ต่อไป intellectual นะครับ ก็คือการไม่ใช้บุคลากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้ก็ชัดเจนคือ บางทีเรารู้ว่าคนนั้นมีศักยภาพทำได้100ครับ แต่เราไปใช้ให้เขาทำงานที่ไม่มีความสำคัญไปถ่ายเอกสารซีล็อกนู่นซีล็อกนี่ชงกาแฟนะครับ อันเนี้ยเด็กฝึกงานหรืออะไรเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆนะ ซึ่งจริงๆเราอาจจะใช้ประโยชน์จากเขาได้มากกว่านี้นะครับ นี่คือการ อันนี้คือ waste ตัวที่ 8 นะที่แบบเพิ่มเข้ามาใหม่ ปกติจะมี 7 waste ก็คือไอ้ข้างหน้า 7 อัน นะครับ อ่ะ เอาเมื่อกี้จริงๆมันจะเมื่อกี้แค่6ใช่ป่ะจริงๆอันนี้คืออันที่7เนาะแล้วก็ไอตัว บุคลากรไม่ใช้ประโยชน์นี่คืออันที่8นะครับย้อนกลับมาที่7ก็คือเรื่องของ inventory อันนี้ชัดเจน ก็จะคล้ายๆกับ over production นะคือการที่เรามี วัตถุดิบคงค้างอยู่ในสต็อกของเราเนี่ยเพราะว่าบางทีก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลมันใช่ไหมการเก็บอยู่ในคลังสินค้าเนี่ยหรือบางทีเนี่ยเก็บไว้นานๆเป็นไงครับ ราคาตกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเรื่องของทำไม เขาถึงอยากให้ lean จะมีคำว่า แบบพยายามให้เป็นสต็อกเป็นศูนย์หรืออะไรเงี้ยแต่เราค่อยจะมาดูในครั้งต่อๆไปนะแล้วก็เรื่องของ just in time อะไรเงี้ยอาจจะเคยได้ยินคำเหล่านี้มานะครับ Transportation เมื่อกี้ผมนับผิดไปเยอะเลยนะครับไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าครบหรือยังนะ <laughs> transportation อันนี้ก็คือ การเคลื่อนย้ายนะครับอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับ motion แต่ว่าอันนี้คือเป็นการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบเคลื่อนย้าย เรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ ถ้าเรา ต้องขนจาก ที่หนึ่งเพื่อจะไป process อีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้มันก็จะเป็น waste ที่เรา ต้องพยายามลดนะครับเรื่องของ transportation อ่ะครบไปแล้วนะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับเรามาดูว่าเฮ้ยไอตัว Lean เนี่ยมันประยุกต์ใช้ยังไงกับ manufacturing คือในกระบวนการผลิตของเรานะครับวันนี้สรุปอีกครั้งหนึ่ง มี8 waste นะครับทุกท่านไปจำดูว่ามีอะไรบ้างผมย้อนให้ดูเร็วๆเนาะ transportation inventory intellectual overprocessing motion rework overproduction waiting ครบ8 waste พอดีนะครับเราไปดูแล้วเราช่วยกันกำจัด waste เหล่านี้ออกจากชีวิตประจำวันของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในซีรีส์ของ Lean นะครับผมวันนี้สวัสดีครับผม